กูยังไม่เริ่มเลยสัตว์ วันนี้เวลาไม่มากนะฮะ ก็เมื่อกี้เพื่อนมาบ้านแล้วแบบ โอ้โห พูดไปแล้วก็ คลิปนี้จะทำตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ทำ พอดีเพื่อนมาเมื่อกี้ก็เลยทำเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่สร้างช่องและ ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามนั่นแหละ กดไลค์ตัวเองอย่างเงี้ย นั่นแหละ อย่าไปติดตามมันนะฮะ ไอ้คนพวกนี้ แบบพวกลง สามสี่ คลิปคนติดตาม ยี่สิบ สิบเอ็ด คน สิบสาม คนอะไรก็ช่างอ่ะ นั่นแหละ มันเข้าข่ายซับตัวเองแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ย นะครับ คนพวกเนี้ยที่ทำแบบสร้างช่องตัวเองแล้วไปสมัครใหม่มาติดตามตัวเองอย่างเงี้ย ขอให้มันขี้ไม่ออกนะครับ เน้นบันเทิงฮะ เน้นบันเทิง <laughs> เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย จบคลิปนี้กูโดนตำรวจจับแน่เลยไอ้สัตว์ เฮ้อ เออ นั่นแหละ อย่าไปติดตามมันนะฮะ ไอ้พวกนี้ และใครที่ดูผมนะฮะ ก็อย่าไปทำนะฮะ มันไม่ดีหรอกนะครับ ที่ไปซับสไครบ์ตัวเองนะครับ มันก็จะว่าเรา มันทำให้เราดังได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าแบบ เฮ้ย ไอ้นี่คนติดตามเยอะแล้ว ติดตามมันไม่เสียหายหรอกอ่ะ ก็ทำแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ภูมิใจนะครับ นะ สมมุติเราได้ ยี่สิบ ซับเนี่ย สมมุติมึงตั้ง channel ตัวเองมา หนึ่ง channel อย่างเงี้ย แล้วมึงสมัครมากดติดตามใหม่ ยี่สิบ ครั้ง แล้วมึงมีคน ยี่สิบ คนมาติดตามมึงเนี่ย มึงจะภูมิใจไหมไอ้สัตว์